ครับผมสวัสดีครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวไม่ได้ไปเที่ยวสวนเกษตรนะครับ แต่จะมาเยี่ยมผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ แล้วเขาได้ทานเนเน่ครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปคุยเขาตามผมมาก่อนครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักเขาก่อนครับ ครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่ชื่ออะไรช่วยแนะนำชื่อหน่อยครับ
ชื่อแม่นางค่ะแม่นางสุโภคำ
ครับผมแล้วที่นี่ตำบลอะไรครับ
ตำบลหนองมนแดงอำเภอบ้านบึง
หนองมะแดงอำเภอ จังหวัด
ชลบุรีค่ะ
ครับผมแล้วอันนี้คุณพี่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเป็นอะไรครับ
เป็นท้องอืดท้องเฟ้อค่ะเป็น ถ่ายยาก
ถ่ายยากแล้วครับผมแล้วก็มีอะไรครับในร่างกายที่เรามีปัญหา
จ้ะ ที่มีปัญหาเลย
ครับผม
มันก็แน่นเวลาเรานอนมันแน่นมันจุกมัน แน่นท้อง
แน่นมันจุกเวลานอนมันจุก
เออ เออ
ครับผมแล้วอันนี้ที่คุณพี่ได้มีโอกาสทานเคดีกับเนเน่นี่ใครเป็นคนแนะนำครับ
คุณติ๊กค่ะ
ครับผมแล้วคุณพี่ทานแล้วมันรู้สึกยังไงร่างกายเรามันดียังไงครับช่วยแนะนำให้
มันรู้สึกว่ามันสบายดีค่ะมันเบาตัวด้วย
ครับผม
มันถ่ายง่ายด้วยอะไรที่เป็นของเสียในท้องเรามันออก
ครับผมครับครับ
แหละเพราะว่ามันก็ดีมากด้วย
ครับ
เพิ่งกินไปแผงครึ่ง
แผงครึ่งโอ้โหแผงครึ่งนี่งามขนาดนี้นะ ครับ
ฝากก็ออกอันไหนก็ออกหนากระใสคนก็มาทักอยู่ว่ามันหนาใสคืน
ครับ
แต่ตะกี้ว่าท่านได้กินกับดำจ้อยกับก็ทำยังไงล่ะ
ครับเมื่อก่อนนะ
หนากับฝาตกตาไหล
ครับ
ตะกี้กะกำลังสิดีขึ้นนะเพิ่งกิน
ครับทั้งกะทั้งขวาแม่นวะโอ้โห
จ้า มันก็ดีเนี่ยนะแม่ยายหนูไปกินยายไปโลดยายหนูรับต้องการนี่เดี๋ยวนี้
ครับ ครับผม ครับครับ
เออถามอยู่
ครับผม
กินแล้วดีอีหลี
ครับมันเบาตัว
ยาก็ตัว
แล้วที่ว่าท้องมันอืดใช่ไหม
จ้า
แล้วตอนนี้เป็นไงครับหน้าท้อง
หน้าท้องกับแวบลงกับเบาตัวลง
ครับเบาตัวลง
จ้า
โอ้โห
สบายนอนก็หลับดี
ครับผม
จ้าแต่ก่อนพระท่านได้กินนี่โอ้ยนอนยาก
ครับ
พลิกซ้ายพลิกขวา
<laughs>
นอนยากเวลาจังไดล่ะยามห้องงานนอนหงายเห็นมันจะแน่น
ครับ
บัดเดี๋ยวนี้มันหน้าท้องราบลงแล้ว
ครับ
สบายมาก
โอ้สบายมากเลย
จ้า
เป็นไงครับ พี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับภายในหรือว่าท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าถ่ายระบายไม่ออกนะครับ
จ้า แนะนำให้กินเลยนี่
ครับผม อันนี้
ดีอีหลี
ครับผมดีอีหลีครับคุณพี่ คุณพี่นางบอกว่าดีอีหลีครับ
ดีอีหลีทดลองมาแล้วไว้ตัวได้ทดลองมาแล้ว
ครับผม ครับ ครับ
บอกยายหนูโลดหันยายหนูสิเอานะ
ครับครับ
แนะนำของดี
ครับ
กินแล้วหน้าใสขึ้นตะกี้ถ้าได้กินหน้าดำเดี๋ยวนี้หน้าใสแล้วไม่ได้ทาครีมเด้
ครับ ครับได้
ใช่แต่สบู่ซื่อ
ครับสบู่ไอตัวที่ได้ใช้ไหม
ใช่อยู่
โอ้นั่นแหละ
ก็ดี
ขอทานเคดีกับเนเน่แล้วก็ใช้สบู่พิงมอส
จ้า จ้าจ้า
โอ้โหนะครับ เป็นไงครับพี่น้องทุกท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอันนี้คือคุณพี่อะไรนะ
พี่นาง
คุณพี่นางครับผมเมื่อก่อนนี้หน้าทั้งเหี่ยวฝ้าท่วมหน้าครับคือแก่มากแล้วคนเราถ้าร่างกายมันไม่ดีอะครับมันก็จะมีผลพวงที่หน้าตาจะโทรมทรุดเซลล์โทรมมากใช่ไหม
จ้า
แต่ ได้ตัดสินใจทานเคดีกับ
ค่ะ
เนเน่
จ้า
ตอนนี้แค่ชุดเดียวหมดไปอ๋อยังไม่หมด
ยัง มันบดยังมันบดจนยัง
โอ้พาครึ่งเป็นงานปันนี้เด้อ <laughs> โอ้ผมไม่อยากจะเชื่อเมื่อก่อนดูไม่ได้เลย
ตามแข็ง
แต่ตอนนี้คือได้ทานเคดีกับเนเน่
เออ จ้า
เพราะตัวเนี้ยเนเน่เนี่ยจะช่วยเกี่ยวกับพวกระบบไขมันหน้าท้องนะครับล้างไขมันแล้วตัวดูแลเกี่ยวกับพวกกระดูก พวกระบบฮอร์โมน แล้วก็จะดูแลเกี่ยวกับพวกระบบภายในของเสียของเน่า อันนี้จะขับออกหมดครับ แล้วจะดูแลให้กระชับ แน่นอนครับชัดเจน ถ้าได้ทานตัวนี้บอกได้คำเดียวว่าสามีหลงแน่นอนครับ
จ้าสุดยอดดีจริงๆ
ครับดีจริงๆครับครับผมถ้าท่านใดอยากดูแลสุขภาพ
จ้า
ครับผมลองทานดูครับครับผมก็สุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณ
จ้าสวัสดีค่ะ
ข้อมูลดีๆจากพี่นาง
จ้า
และต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิต เคดี อาหารเสริม สมุนไพรที่มีคุณภาพมาเพื่อสุขภาพคนไทยตัวจริงและแน่ๆนี้ดูแลเกี่ยวกับพวกระบบภายในผิว แล้วก็ระบบพวกหน้าท้องครับพวกไขมันเกาะหน้าท้อง
ผิวพรรณดีแหละ
เกี่ยวกับหน้าสิวฝ้าตัวนี้จะใสออร่านี่ครับ อันนี้โทษนะครับ ตอนนี้พี่นาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
โอ้56แล้ว
56โอ้โหตานี่ถ้าไม่บอก56ถ้าคนมาเห็นคิดว่าประมาณ45ครับ ก็ลดหัวภาพเลยครับ ครับผม
เยี่ยมเยี่ยมจ้า
ครับโอ้โหของเขาเยี่ยมจริงครับ
ของเขาดีจริงๆ
ของเขาดีจริงๆครับ เพราะตัวนี้เป็นสมุนไพร
จ้า
1,000% ครับ อาหารเสริมสมุนไพรที่มีคุณภาพ ก็บริษัทอยู่คู่คนไทยมา 63 ปีนี้นะครับ แล้วที่บริษัท มีบริษัทเป็นของตัวเอง ผลิตเองหมดครับ สุดท้ายนี้ ต้อง ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี โอ้เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเอ้ย